สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ คลิปนี้ เพิ่งมีเวลามาครับห่างหายกันไป หลายมือเลยนะครับ เพิ่งมีเวลาเข้ามาอูครับ นะครับก็ เดี๋ยวพามา อัปเดตอู่ธนพลแทรคเตอร์นะครับว่า ตอนนี้ งานแน่นแค่ไหนนะครับ <laughs> ก็มี ตอนนี้มี ทำสีนะครับทำสี สองคัน เป็น หกหกสี่ศูนย์นะครับคันหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ คันหนึ่งเป็นตู้แอร์นะครับคันนี้ถอด อ่า เปลี่ยนจากตู้แอร์เป็นธรรมดาอีกนะครับอีกคันนะครับคันนี้ ก็ช่างสองคนครับก็จริงมากๆเลยนะครับ ทำพร้อมกันสองคันเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เราลื้อออกอย่างนี้เลยนะครับทุกคันเลยนะครับลื้อออก แล้วก็ ขัดสีเผาสีออกให้อย่างดีครับ อันนี้ใช้ ใช้ ไฟแก๊สเผาเอานะครับ ตัวนี้หกหกสี่ศูนย์เกียร์กลาง คันนิวครับ รถคันนี้ลูกค้าจาก เอ่อ ที่ใส่นอเมื่อกี้เพิ่นมาเมื่อกี้นี่เจ้าของรถเพิ่นเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับมาเบิ่งรถ พอใจหลายก็ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม อันนี้เปลือกมันนี่ ฝากระโปรง ครับ ก็ กราบขอบพระคุณนะครับความรักความเมตตาความไว้วางใจ ทีมงานธนพลแทรคเตอร์นะครับอู่ธนพลแทรคเตอร์โดยช่างนายนะครับช่างอืดรถไถฝืด <laughs> นะครับผม ก็ ประมาณนี้แล้วก็ คือ เอาเผาสีออกมาแล้วคัดนะครับ หลายท่านถามว่าคือบ่ยิงใช่ยิงบ่ได้นะครับนี่ มันอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ หรือว่าเอาตรงๆก็ มันทุนหน่อยครับทุนหน่อยพวกผมทุนหน่อยนะครับผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติชมเข้ามานะครับ ล่างให้ยังงามเลยครับนะครับ คือเข้ามานี่ เรา ทำให้เต็มที่ให้ สม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับอู่ธนพลแทรคเตอร์นะครับ มหาสารคามเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ ศู สามเจ็ด เก้าห้าศูนย์แปด นะครับ ท่านใดที่ อยาก มีรถไถ อยากเอารถไถมาซ่อมมาเฮ็ดสี นะครับหรือว่าอยากเช็ค ที่ยังก็ โทรสอบถามเมืองก่อนก็ได้นะครับโทรสอบถามสั่งนายก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ แปด ครับช่างนายธนพลแทรคเตอร์ ยินดีรับใช้ให้บริการทุกๆท่านเลยนะครับผมพร้อมด้วยผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับสำหรับท่านใดที่มองหา รถไถ ไว้ใช้งานนะครับตอนนี้ เรามี สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะครับสามสูบ แต่ว่าคันนี้ติดจองแล้วนะครับรถรถไถ อ่า สามสูบ สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับ เหลือ เหลือสองคันครับเป็นธรรมดา นะครับ เหลือคันนี้นะครับ ที่ว่าง ลื้อแล้วว่าจะเฮ็ดสีเฮ็ดยัง ถือลัดชิวครับรถลูกค้ามานะครับ สั่งในลัดชิวเฮ็ดให้ลูกค้าก่อนนะครับให้ช่างในทำอ่าให้ท่านลูกค้าก่อนนะครับ ก็ คันนี้ยังไม่ยังไม่มีลูกค้านะครับก็ เอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่จะมาดูก็มาได้นะครับแต่ว่ารถตอนนี้สตาร์ทบ่ได้ครับกลับมาก็มันก็ดิบ่รู้เรื่องที่เราในเรื่องของเครื่อง นะครับแต่ว่ามีคันอีกคันนึงครับคันนี้สตาร์ทได้นะครับสี่หกสามศูนย์นะครับคันนี้สวยมากๆเลยเดี๋ยวผมรีวิว ให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า มันมันวิดีโอมันตัดไปนะครับผมเดี๋ยวผมลงใหม่นะครับเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งใหม่นะครับคันนี้สวยมากครับนะครับสวยมาก วันนั้นที่รีวิวลูกค้าก็มาดูก็ เดี๋ยวเพิ่นว่า กลับไปคุยกันก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะอีกไม่นานครับเพราะลูกค้า โทรมาสอบถามหลายเจ้ามากนะครับรุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับผมรถไถฟอร์ด อ่าสี่หกสามศูนย์ สามสูบแล้วก็สามเก้าสามศูนย์ สามสูบ สี่หนึ่งสามศูนย์ สามสูบนะครับตู้แอร์ ติดจองทั้งสองคันแหละครับนะครับอีกคันกำลังจะไปส่งที่จังหวัดตรังนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันที่จังหวัดตรังนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเป็นสี่หกสามศูนย์คันนั้นติดแอร์เรียบร้อย นะครับ นี่ ทางในครับ ลงมือเองพ่นเองเลยครับเพราะว่าบ่มีลูกน้องนะครับคือท่านมั่นใจได้เลยว่าเอามาซ่อมที่นี่ อ่า เป็นสร้างในนะครับเป็น เจ้าของอูเฮ็ด ลงมือเอง ทุกคันแน่นอนนะครับผม ตอนนี้งานล้นมือเลยครับก็ โอ้ นะครับแต่ว่าเรายังรับเรื่อยๆครับ นะครับผู้ใดสนใจอยาก ซ่อมรถหรือว่าอยากเอารถมาเช็คมา แปลงยังกะโทรสอบถามนะครับกับสางนายได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ที่ผมแจ้งไปนะครับหรือว่าอยู่ใต้คลิปนะครับเบอร์โทรศัพท์ ก็โทรสอบถาม กับช่างนายก่อนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดด้านหน้ามือสองนะครับ นี่งามบ่พี่น้อง สวยๆเลยคันนี้ ใส่คัน สี่หกสามศูนย์ที่จะลงภาคใต้นะครับที่จะไปตรัง นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ขึ้นเอารถมาใส่เลยนะครับก็ เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวเอาไปล่องนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับ เฮีย แม่งจำชื่อเพิ่นบ่ได้นะครับ เมียเพิ่นชื่อว่าคุณพลอยนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับลูกค้า ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ก็ เหลือใส่ชุดด้านหน้า เสร็จก็พร้อมส่งเลยนะครับผม สีเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วรถเพิ่ง ทำแอร์เสร็จนะครับรถเพิ่งทำแอร์เสร็จ นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้มา อัปเดตนะครับอู่ธนพลแทรคเตอร์นะครับ เดี๋ยวพี่น้องถามหา คิดฮอดนะครับคิดฮอดหลายๆท่าน หลายๆ คนกำลังที่เพิ่น กำลังติดตามหรือว่าถามหาดูเบิ่งฝีมือของ ช่างนายนะครับผมกลับมาอัปเดตให้พี่น้องได้ รับชมรับเบิ่งขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับโทรสอบถามเข้ามาในเรื่องของรถไถนะครับ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม มีหลายคนกับชมนะครับแล้วก็ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจซื้อรถกับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับพร้อมด้วยช่างนายนะครับธนพลแทรคเตอร์ มหาสารคาม ด้วยดีเสมอมาทุกๆท่านเลยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เอ่อโอเคครับกับคลิปนี้นะครับกับภาพพี่น้องว่าตู้นะครับตู้ ตู้แอร์ ตัวนี้ขายนะครับ สวยๆเลยนี่ครับถอดออกจากรถ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์คันเมื่อกี้นะครับที่แปลงไป นิดเดียวครับนี่บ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 ่สวยแค่ประตูนี่นิดเดียวครับ อ่าดัดได้ครับนะครับซ่อมได้แต่ว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างสวยครับภายในโคตรสวยนะครับบอกเลยภายในยางแจ่มเลยครบอุปกรณ์ครบเลยนะครับผม บางขอบบางคนมีหมดครับ นะครับ ก็ เอิดเอิด ตู้จักบาทก่อน ตัวนี่ ตัวพี่ดิ เออ อ่าราคาตั้งไว้สามหมื่นครับ นะครับท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสวยมากครับนี่ สวยๆเลยครับ สวยหลีสปอร์ตไล่ครบหน้าหลังครบหมดเลยนะครับผมภายในครบ มีตำหนิแต่ประตูข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ ก็ ทุกอย่างโอเคนะครับผม สำหรับของ ไอ้ตู้นี้มันของคันนี้ผมไม่รู้ว่า เฮียเราจะขาย จักบาทบ่รู้นะครับผม โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับธนพลแทรคเตอร์มหาสารคามผมด้วย เอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นำแน่นะครับผมสนใจรถไถตอนนี้ผมมีสามสูบอยู่สองคันที่ ที่เหลือนะครับใครที่หาอยู่มองหาอยู่ก็ สอบถามผมได้ศูนย์แปดศูนย์ครับ เอ้ยศูนย์แปดสามสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้านะครับศูนย์แปดสามสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้าครับ รถไถฟอร์ดสามสูบ ตอนนี้เหลือสองคันนะครับผมคันนี้ ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับลูกค้า น่ารักมากๆครับนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผมห่างหายไปหลายมือเลยผมติดธุระไปต่างจังหวัดนะครับพร้อมกับอ่า อูกับปิดปีใหม่นะครับสร้างในกับหยุดปีใหม่กับบ่ได้เปิดอูนะครับก็เลยบ่มี อ่า โอกาสได้เข้ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับให้พี่น้อง อ่าได้ รับชมกันนะครับก็วันนี้ก็โอกาสดี ครับมา อัปเดตนะครับล่าสุด จากอู่ธนพลแทรคเตอร์มหาสารคามนะครับให้ พี่น้องที่ติดตามเราได้รับชม นะครับแล้วก็ทักทายกันพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์กันเข้ามา ได้นะครับพี่น้องครับสอบถาม ในเรื่องของอ่ารถหรือว่าเรื่องอย่างต่างที่ พวกเข้านะครับให้ คำตอบให้คำปรึกษาของพี่น้องได้ก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมโอเคครับก็คลิปนี้ก็โอ้มายาวเลยนะครับคิดฮอดพี่น้องหลาย นี่นะครับเบอร์สั่งได้ครับฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ